อาจารย์ขออนุญาตโฟกัสที่กรุงเทพหน่อยได้ไหมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเฉพาะพรรคส้มเนี่ยนะกรุงเทพหายไปเยอะ
ครับ
แล้วโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งเอาล่ะคนรุ่นใหม่ในกรุงเทพยิ่งแล้วใหญ่เลยเนี่ยอายุ
อืม
สิบแปดถึงสามสิบห้า แบบนี้เนี่ยคือตอนนี้เพื่อไทยเองก็บอกอยากจะช่วงชิงพื้นที่กรุงเทพคืนพรรคประชาธิปัตย์เมื่อก่อนก็ปักธงในพื้นที่กรุงเทพชั้นในได้เยอะๆถ้าอาจารย์พูดว่าพรรคส้มกรุงเทพเริ่มอ่อนลงนี่หลายพรรคนี่ยิ้มกริ่มเลยนะอาจารย์
ก็ถามว่าอ่อนลงไหมอ่อนลงจริงๆนะก็
ฮะ
ครับ
เคยได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้พรรคประชาชนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใน
อืม
ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพุ่งขึ้นมาจากหกเป็นสิบสองขึ้นมาเท่าตัวแต่ก็ยังน้อยกว่านะครับนะ
กรุงเทพใช่ไหมครับอาจารย์ ครับ
ครับ
พรรคส่วนพรรคเพื่อไทยก็เท่าๆเดิมได้ได้เดิมคือจากแปดเป็นเก้าถือว่าได้ได้เดิม
ครับ
นะครับพรรคภูมิใจไทยก็ลงมาจากสิบสามเหลือหก
อืม
นะครับฉะนั้นถามว่ากรุงเทพเนี่ยมีคนไม่ตัดสินใจเนี่ยเยอะไหมเยอะมากเลยนะครับมันมีคน
ครับ
ครับ
ไม่ตัดสินใจถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืม
ตรงนี้ต้องไปช่วงชิงกันถามว่าถามว่าโอเคในกรณีที่พรรคประชาชนเนี่ยเหลือคะแนนนิยมเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสจะกวาด ทั้งกรุงเทพได้ไหมถ้าคะแนนนี้กระจายไปเท่าๆกันทุกเขตของทุกพรรค
ครับ
ยังไงมันก็กวาดทั้งกรุงเทพ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้น
ครับ อืม
ความเป็นจริงคือมันจะมีบางเขตที่บางพรรคมีคะแนนแข็งแข็งมาก
อ๋อ ฮะ
นะครับจนสามารถสอดแทรกเข้ามาได้แล้วถ้าพรรคประชาชนมีคะแนน
อืม
ต่ำขนาดนี้ ก็คือตอนตอนเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยนะครับนะ ที่ผมเคยทำไว้เนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ย สมัยพรรคก้าวไกลเคยได้กรุงเทพถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณอ๋อง
โอ้โห
ครับ
ครึ่งหนึ่งนะอาจารย์
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นอย่าแปลกใจว่าทำไมเขากวาดมาถึงสามสิบสองเก้าอี้เพราะในเขตลาดกระบังคุณอิ่มสสอิ่มเขาเขาแข็ง
ครับ
ครับ
ฮะ
เขาก็เลยรอดเข้ามาได้หนึ่งคนทีนี้ถ้าเหลือ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะผมแถมให้แถมให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก
ครับ
ครับ
คนเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมแถมผมแถมให้ให้อีกเอ่ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฮะ
ยังไงก็ไม่ก็มีความลำบากมากที่จะกวาดสามสิบสองเก้าอี้แบบเดิม
ครับ
อืม
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับพรรคไหนเนี่ยจะช่วงชิงกรุงเทพได้บ้าง
ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์ครับโอกาสที่กรุงเทพจะกลายเป็นเหมือนกับ สหประชาชาตินะฮะหมายความว่าหลายๆพรรคก็เข้ามามีเก้าอี้เนี่ยก็ยังเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ยังเป็นไปได้แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอ่อยังเป็นไปได้นะครับแล้วก็แนวโน้มที่พรรคสีส้มยังคงคงเป็นแชมป์อยู่ก็ยังยังสูงอยู่
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าแนวโน้มที่มีพรรคอื่นสอดแทรกไปได้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีแนวโน้มมากกว่าครั้งที่แล้ว